สวัสดีครับ วันนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้ากับเข้าสู่การเรียนรู้นะครับในโปรแกรมที่หนึ่งนะครับในการค้นหาตลาดธรรมชาตินะครับก็คือโปรแกรมที่หนึ่งชื่อว่าเปิดใจเปิดโปรแกรมนะครับวันนี้ผมโค้ชพุทธนันทวุฒิโคนะครับก็มาแบ่งปันนะครับแล้วก็มาบอกเคล็ดลับในเรื่องของการทำธุรกิจให้กับท่านอีกเช่นเคยนะครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงต้องมีโปรแกรมนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยที่ เริ่มต้นธุรกิจนะครับต้องบอกว่าบางทีเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีหางเสือนะครับที่จะคอยแนะนำนะครับคอยบอกเราว่าเราควรที่จะเริ่มต้นแบบไหนนะครับเพื่อได้รับผลลัพธ์ที่ชัดเจนมากที่สุดนะครับฉะนั้นตัวโปรแกรมเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับแผนที่นะครับที่คอยนำทางให้กับทุกคนว่าเราเนี่ยควรจะเดินไปที่ทางไหนแล้วก็เราควรจะเริ่มต้น สิ่งไหนนะครับในการทำธุรกิจนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือเรื่องของการเรียนรู้ถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้เรามีเรื่องของการเรียนรู้นะครับอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้เกิดผลลัพธ์ในเรื่องของการลงมือทำเลยต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้ผลจริงๆเลยก็ได้นะครับเพราะว่าการเรียนรู้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้ลงมือทำนะครับเราก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าใช่หรือไม่ใช่หรือได้ผลลัพธ์มากหรือผลลัพธ์น้อยนะครับฉะนั้นนะครับการที่เราเรียนรู้แล้วเนี่ยมันต้องควบคู่กับการลงมือทำแต่การที่เราลงมือทำแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากเห็นผลลัพธ์ที่แบบว่ามันเพิ่มพูนมากขึ้นมากขึ้นก็จำเป็นจะต้องมีเรื่องของการวัดผลฉะนั้นตัวโปรแกรมเนี่ยครับจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าสิ่งที่คอย เช็คนะครับว่าเราเนี่ยเรียนรู้แล้วนะครับแล้วก็ได้ลงมือทำแล้วเนี่ยที่สำคัญคือมีผลลัพธ์อย่างไรกับตัวเราในการลงมือทำนั้นๆด้วยนะครับจึงต้องมีโปรแกรมสำหรับทุกท่านเพื่อความก้าวหน้าของทุกคนด้วยนะครับทีนี้คำถามเป็นคำถามหนึ่งก็คือแล้วทำไมถึงต้องเข้าร่วมโปรแกรมโปรแกรมเนี่ยสามารถเริ่มต้นได้ทั้งสมาชิกเก่า แล้วก็สมาชิกใหม่ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกใหม่เนี่ยโอเคแหละอย่างที่ผมบอกว่าเรายังไม่มีทิศทางยังไม่มีวิธีการยังไม่มีสิ่งนำทางก็ต้องใช้โปรแกรมเป็นสิ่งนำทางแต่สำหรับคนเก่านะครับที่ทำธุรกิจอยู่แล้วอาจจะผ่านมาสองปีสามปีห้าปีอย่างเงี้ยครับต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าหากวิธีการเดิมๆเนี่ย ที่เคยทำแล้วนะครับมันไม่สำเร็จผลหรือว่ายังไม่สามารถทำให้ได้ผลได้นะครับเราก็อาจจะต้องเอ่อมีสิ่งที่มาช่วยเรานะครับก็คือโปรแกรมนี่แหละนะโปรแกรมที่จะพาเราเรียนรู้พาเราลงมือทำแล้วก็พาเราวัดผลลัพธ์นะครับซึ่งตัวของนอกเหนือจากตัวของโปรแกรมเนี่ยในสองระบบในสองโปรเจกต์เนี่ยก็ยังมีการสนับสนุนนะครับแล้วก็ยังมีสิ่งที่เรียกว่าแรงขับเคลื่อนให้กับทุกท่านอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม ระบบนะครับมีส่วนสนับสนุนนะครับให้กับท่านนะครับที่สำคัญตัวท่านเองที่เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์อยู่ในระบบเนี่ยก็ยังได้รับนะฮะการเข้าถึงเครื่องมือสื่อแล้วก็อุปกรณ์ทุกๆอย่างด้วยนะครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำไมท่านถึงต้องตัดสินใจเข้าร่วมโปรแกรม นะครับทีนี้ครับในส่วนของโปรแกรมเนี่ยผมก็จะเริ่มต้นจากการที่ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราได้ทำธุรกิจแล้วนะครับแล้วเราก็ได้ลงมือนะครับเรียนรู้ในโปรแกรมแล้วหรือลงมือทำผ่านโปรแกรมเรียบร้อยแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่เราจะได้จากการเข้าร่วมโปรแกรมหรือจากการทำธุรกิจนี่คืออะไร ผลลัพธ์ก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือผลลัพธ์จากการชวน ส่วนที่สองก็คือผลลัพธ์จากการขายนะครับ ผลลัพธ์ของการชวนเนี่ยต้องบอกว่ามันจะเป็นเรื่องของการขยายเครือข่ายนะครับ เพื่อผลลัพธ์รายได้ที่อยู่ในเกณฑ์ของ passive income คำว่า passive income หมายถึงว่าเราสามารถมีมีรายได้ทุกเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นยามหลับยามตื่น มันจะเกิดขึ้นได้โดยการที่เรามีมีเครือข่ายมากขึ้น มีการสร้างเครือข่าย มีการขยายเครือข่าย จนเกิดผลลัพธ์ของการเขาเรียกว่าบริหารทีมนะครับ ก็จะได้รับรายได้จากบริษัท King Herb เบอร์หนึ่งเก้าเก้าจำกัด เรียกว่าเป็นโบนัสทางธุรกิจ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้ครับเรามีสินค้า เรามีผลิตภัณฑ์อยู่ เราอยากได้ผลลัพธ์ทางการขายนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกำไรทางการขาย คอมมิชชั่นจากการขายเนี่ย เราก็ต้องลงมือที่จะแนะนำตัวผลิตภัณฑ์หรือประชาสัมพันธ์ให้เกิด การสั่งซื้อ ซึ่งก็จะเป็นผลลัพธ์ของการขายนะครับ ซึ่งการขายเราจะได้กำไรนะครับ และที่สำคัญการขายเนี่ยนอกเหนือจากกำไรแล้ว เรายังได้รับโอกาสในการเปิดใจนะครับลูกค้าด้วยสินค้า เพราะว่าลูกค้าบางคนหรือผู้มุ่งหวังบางคนเนี่ยเวลาที่เราเข้าไปสปอนเซอร์หรือไปชวนทางธุรกิจเนี่ยก็อาจจะถูกปฏิเสธ หรือว่าอาจจะมีข้อโต้แย้งที่ค่อนข้างเยอะ เราสามารถใช้การขายนะครับเป็นหนึ่งวิธีการในการนำเสนอเพื่อเป็นโอกาสในการตัดสินใจนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครก็ตามได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ King Herb ไม่ว่าจะเป็น Qualata วัน Qualata ทู Super ทู นะครับ หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยก็จะรู้สึกประทับใจ แล้วก็อยากจะมาเป็นสมาชิก แล้วก็อยากจะมาทำธุรกิจเอง นั่นเลยคือในสิ่งที่เกิดขึ้นในขั้นต่อไปนะครับ ทีนี้ในหลักของโปรแกรมแรกเนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะมีเทคนิคนะครับที่เรียกว่าสามตอนะครับ ก็คือเติมตามแล้วก็ต่อนะครับ ซึ่งหลักสามตอเนี่ยเป็นหลักการสร้างผลลัพธ์ที่นักธุรกิจหรือนักขายทุกคนเนี่ยต้องยึดหลักปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอนะครับ ซึ่งหากต้องการผลลัพธ์ที่ดีเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานของการจัดการที่ดี เพราะหากเรามีการ list รายชื่อทำนัดและเข้าพบลูกค้าอย่างสม่ำเสมอนะครับ หลักสามต่อก็จะทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่มากขึ้น ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าไม่ว่าใครก็ตามที่กำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจ หรือกำลังจะสตาร์ทในส่วนของธุรกิจเนี่ยหลักสำคัญก็คือหนึ่งนะครับก็คือการ list รายชื่อ สอง ทำนัด สาม เข้าพบนะ list รายชื่อทำนัดเข้าพบเนี่ยเป็นหลักสำคัญของการทำธุรกิจ แต่ถ้าเกิดว่าเรามีแค่การ list รายชื่อทำนัดแล้วเข้าเข้าพบอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทำให้ผลลัพธ์ของเราเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ เราจำเป็นต้องมีเทคนิคที่เรียกว่าสามต่อนี่แหละครับ ก็คือตามเติมต่อเนี่ยเข้าไปเขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของการดำเนินนะครับ การเรื่องราวต่างๆด้วยนะก็จะทำให้ผลลัพธ์นั้นดีขึ้นแล้วก็มีผลลัพธ์มากขึ้นนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนก็แล้วกันนะครับ ก่อนที่จะรู้จักเทคนิคสามต่อเนี่ยเรามาดูของจุดเริ่มต้นก่อน ก่อนที่เราจะดำเนินการต่างๆนะครับ เราก็ต้องมีการ list รายชื่อก่อน การ list รายชื่อเนี่ยเป็น หลักการสำคัญของการเริ่มต้นการทำธุรกิจเลยนะเป็นหลักการสำคัญของการเริ่มต้นการทำธุรกิจเลย ซึ่งการ list รายชื่อนะครับเราก็คือ list รายชื่อเนี่ยเพื่อเก็บข้อมูลหรือเพื่อ กำหนดข้อมูลนะครับเอามาวิเคราะห์นะเพื่อทำการนัดหมายถูกต้องไหมครับในอดีตเนี่ยการ list รายชื่อเนี่ยอาจจะมีการแนะนำวิธีการ list รายชื่อที่ค่อนข้างซับซ้อนนะฮะ หรือที่เรียกว่าต้องการข้อมูลที่เยอะเยอะมากมายนะครับแต่ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมบอกได้เลยว่าการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ยต้องทำง่าย แล้วก็ทำได้จริงทุกคนนะครับฉะนั้นการ list รายชื่อนะครับเราจะคำนึงถึงสี่ส่วนเป็นหลัก นะครับส่วนที่หนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลพื้นฐาน นะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลชื่อเล่นนะครับหรืออายุนะครอบครัวนะครับ บุตรอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะเน้นว่าเป็นข้อมูลพื้นฐานที่ทำให้เรารู้จัก นะหรือจำได้ว่าคนคนนี้คือใครชื่ออะไรแล้วก็มีพื้นฐานทางครอบครัวอย่างไรแค่นั้นพอ นะครับแค่นั้นพอนะครับส่วนที่สองเราเรียกว่าสถานที่พักหรือสถานที่ทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่พักหรือบ้านเกิดหรือสถานที่ทำงานที่เขาทำงานอยู่ในปัจจุบันหรือจะเป็นสถานที่เขาไปปฏิบัติงานอันนี้เราสามารถที่จะลงใน list ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่จำเป็นต้องมีเยอะนะครับเอาที่แบบว่าเราเข้าใจเลยว่าอ๋อโอ้คนคนนี้ถ้าเราอยากจะเจอเจอได้ที่ไหนเราอยากจะคุยเราคุยกับเขาเนี่ยตอนที่เขาอยู่ที่ไหนได้บ้างอะไรอย่างนี้ก็พอนะครับส่วนที่สามเรียกว่าเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อนั่นแหละอาจจะเป็นเบอร์โทรก็ได้อาจจะเป็น ไอ ดี ไลน์ ก็ได้หรืออาจจะเป็นอีเมลอาจจะเป็น รายชื่อนะครับตามแพลตฟอร์มต่างๆอะไรแบบนั้นก็ได้ขอให้เรารู้ว่าโอเคถ้าเราจะติดต่อกับคนคนนี้ได้เรามีรายละเอียดแบบนี้ส่วนสุดท้ายครับก็คือสิ่งที่ชอบหรือเคยคุยกันก่อนหน้านี้เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็นข้อมูลสำคัญผมบอกได้เลยครับว่าข้อมูลพื้นฐานบางอย่างอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้ในการตัดสินใจในการทำนัดได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องที่เคยคุยกันก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยเวลาที่เราจะทำนัดหรือเวลาที่เราจะเข้าพบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความฝันเป้าหมายหรือความต้องการหรือเรื่องราวที่เราจำได้ในอดีตว่าเคยคุยกันเรื่องนี้ค้างไว้นะครับสามารถที่จะเก็บเป็น list ได้ทั้งหมดเลยฉะนั้นครับทั้งสี่หัวข้อเนี่ยเป็นสิ่งที่เราทำได้ง่ายๆนะครับทำได้ง่ายผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้เรามีการ list รายชื่อ นะครับเรามีการ list รายชื่อเราก็อาจจะตีเป็นตารางหรือไม่ได้ตีก็ได้นะครับเป็นแบบนี้ก็คือมีชื่อนามสกุลนะแล้วก็ชื่อเล่นอ่าชื่อนามสกุลชื่อเล่นนะครับแล้วก็เบอร์โทรหรือที่เรียกว่าช่องทางการติดต่อแล้วก็สถานที่ทำงานนะครับที่เราคิดว่าเฮ้ยไปที่นี่แล้วเจอคนนี้แน่นอนหรือเขาทำงานอยู่ที่นี่หรือพักอยู่ที่นี่แน่นอน และสิ่งสุดท้ายคืออย่างที่ผมบอกว่าก็คือสิ่งที่เคยคุยกันล่าสุดหรือก่อนหน้านี้นะครับเช่นคุยกันเรื่องของอาชีพคุยกันเรื่องของการเงินสินค้าความชอบอะไรต่างๆเนี่ยหรือความฝันอะไรต่างๆเนี่ยเราก็เขียนไว้แบบนี้ได้เลยและสุดท้ายก็คือเราก็อาจจะลงหมายเหตุไว้นะครับความประทับใจอะไรที่แบบว่าเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าคุยกับคนนี้แล้วต้องนึกถึงเรื่องนี้เราก็ลงเป็นหมายเหตุลงเพียงแค่นี้ก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการ list รายชื่อที่สมบูรณ์แล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่บอกว่าทำง่ายนะครับแล้วก็ทำได้ทุกคน ทีนี้ครับหลังจากที่เรามีการ list รายชื่อแล้วนะครับเราก็ต้องมีการทำนัดถูกไหมครับ ก่อนที่เราจะมีการทำนัดนะครับ หลักของการ list รายชื่อ คือเราจะต้องมีการ หนึ่ง วิเคราะห์รายชื่อก่อน วิเคราะห์รายชื่อนะครับ แต่ละคนนะครับ เพื่อวิเคราะห์ว่าคนคนไหนที่เราจะสามารถเข้าถึงได้ง่ายที่สุด คัดออกมาเป็นเกรดครับ อาจจะเป็นเกรด A เกรด B เกรด C ก็ได้ครับ เกรด A ก็เป็นกลุ่มคนที่เราคิดว่าพบเจอเข้าหาเข้าถึงง่าย หรือเข้าใจง่าย เราก็เข้าหากลุ่ม A ก่อน กลุ่ม B ก็คือเมื่อไหร่ที่เราเข้าหากลุ่ม A จนครบแล้ว เราก็มาเข้าหากลุ่ม B ต่อไปนะครับ นี่คือการเราเรียกว่าวิเคราะห์ก่อน พอเราวิเคราะห์เสร็จแล้วครับ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ผมแนะนำให้ทำก็คือปรึกษา upline นะครับ เอารายชื่อที่เราวิเคราะห์แล้วนะครับ กลุ่ม A เนี่ยไปปรึกษา upline เป็นเขาเรียกปรึกษา upline เพื่อหาเทคนิคและวิธีการในการที่จะเข้าพบหรือเปิดใจเป็นคนๆไป ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าแต่ละคนไม่สามารถใช้วิธีการเข้าหาหรือเปิดใจที่เหมือนกันได้ทุกคน แต่ละคนก็อาจจะมีเขาเรียกว่า สถานะนะครับ อาจจะมีอาชีพ อาจจะมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน หรืออาจจะมีความต้องการที่แตกต่างกัน ฉะนั้นแต่ละคนนะครับ เราจำเป็นจะต้องมีการวิเคราะห์ แล้วก็ปรึกษากับ upline ว่าคนแบบนี้ เราจะเข้าหาหรือเข้าถึงหรือทำนัดอย่างไง เพราะว่า upline ของเราเนี่ยก็จะมีประสบการณ์มากกว่าเราแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าใครมี upline ที่แบบว่าเข้ามาทำธุรกิจ พร้อมกันก็อาจจะปรึกษา upline ที่มีตำแหน่งสูงกว่า หรือทำธุรกิจมานานกว่าก็ได้ นะครับ ทีนี้การทำนัดนะครับ แล้วก็การเข้าพบเนี่ยมันเป็นพื้นฐานของธุรกิจเนี่ยที่จะสร้างความยั่งยืนแล้วก็มั่งคั่งให้กับเราได้ ผมก็มีวิธี ที่จะทำให้ลูกค้าตกลงรับนัดคุณอย่างง่ายดาย นะครับ เรียกว่าเป็นเทคนิคทำก่อนนัดนะครับ เพื่อเพิ่มผลลัพธ์อย่างชาญฉลาดนะครับ วิธีการที่ผมจะบอกก็คือข้อที่หนึ่งนะครับ ก็คือเวลาที่เราจะทำนัดเนี่ยให้เราโทรนะครับ ให้เราโทรอ่ะต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ วิธีการทำช่องทางหรือวิธีการทำนัดที่ดีที่สุด หนึ่ง คือไปหา ไปเจอพบเจอ สอง คือโทร สาม คือไลน์นะ ไปหาพบเจอหลายหลายๆคนบอกว่าอ้าวไปหาแล้วทำไมจะต้องทำนัดครับ การไปหาแล้วพูดถึงเวลาที่เราจะเข้าไปหาอีกครั้งหนึ่งเพื่อไปคุยเรื่องราวที่เป็นประโยชน์เนี่ย มันแตกต่างกัน นะการแค่ไปหาแล้วพูดถึงว่าเราจะ ไปคุยเรื่องนี้นะในวันนั้นวันนี้นะกับการไปหาเลยแล้วก็โดยที่ไม่ได้ทำนัดมันแตกต่างกัน ผมยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราสร้างสถานการณ์เพื่อจะเจอคนคนหนึ่งที่ตลาด นะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าเขามาตลาดทุกวันเขามาตลาดทุกวัน เราอาจจะแบบว่าหาจังหวะเวลาที่จะต้องไปเจอเขาแน่ๆที่ตลาด แต่ถ้าเกิดว่าเราไปที่ตลาดแล้วเราจะไปคุยเรื่องที่เราต้องการจะคุยเลย มันไม่ถูกที่ไม่ถูกเวลาถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกันเราไปตลาดเพื่อจะไปบอกเขาว่าอ๋อโอเค เดี๋ยวอยากจะอาจจะทำนัดนะครับ ก็คืออยากจะนัดเพื่อเข้าไปพูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้ในวันนั้นวันนี้ แบบนั้นจะเรียกว่าเป็นการทำนัดที่ดีที่สุด นะครับ แบบเจอหน้ากันแล้วแล้วก็นัดกันนะครับ แบบที่สองก็คือโทร นะครับและแบบที่สามก็คือ ไลน์ ผมจะแนะนำเรื่องของการโทรนะครับสำหรับวันนี้เนาะการโทรนะครับแล้วก็ต้องโทรให้ถูกที่แล้วก็ถูกเวลานะครับเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มโทรนัดนะครับก็คือเวลาภายในกรอบแปดชั่วโมงของลูกค้าซึ่งมาตรฐานก็คือเก้าโมงถึงหกโมงเย็น เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเองอ่ะนะครับ คือเราสามารถยกหูโทรหาลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยได้ตั้งแต่เก้าโมงเช้า ไม่ต้องคิดว่า ผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยจะว่างไหมจะสะดวกไหมหรือเขาจะติดอะไรหรือเปล่าอย่าคิดไปเองนะครับให้ใช้เวลานี้แหละเหมาะสมที่สุดแล้วเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าจะทำให้ตัวเขาเองเนี่ยที่อยู่ในสมมติเนาะเขาอยู่ในเวลางานครับถ้าเกิดเขาสะดวกรับสายเราแสดงว่าเขาพร้อมที่จะคุยกับเรา เราก็จะไปใช้เทคนิคต่อๆไปเมื่อเขาพร้อมที่จะคุยกับเราแล้วเราสามารถที่จะบอกเขาได้เลยว่าเราต้องการให้เขารู้เรื่องอะไรถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่พร้อมก็อาจจะยังเขาเรียกว่ายังไม่สะดวกรับสายก็เท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราไปรอเวลาโทรเวลาอื่นนะนั่นอาจจะเป็นเวลาที่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่สะดวกมากกว่าอีกแต่มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับว่าคือพยายามอย่าโทรช่วงเช้าวันจันทร์ให้หลีกเลี่ยงนะครับเพราะว่าอะไรครับลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังส่วนใหญ่แม้แต่ตัวเราเองเนาะก็มักจะมีการประชุมนะครับกันในเช้าวันจันทร์มีการวางแผนอะไรกันในเช้าวันจันทร์แน่นอนก็อาจจะทำให้เขาอาจจะไม่มีเวลาหรือว่ายังไม่สะดวกที่จะมีแผนกับใครเพราะเขาต้องวางแผนงานของเขาก่อนถูกต้องไหมครับฉะนั้นเราต้องโทรให้ถูกที่แล้วก็นัดให้ถูกเวลาด้วย สองนะครับก็คือเรื่องของการฝึกซ้อมน้ำเสียงนะครับให้มีความชัดเจนแล้วก็มีความมั่นใจอย่างแรกเลยนะครับที่ต้องแนะนำก็คือสถานที่ในการโทรนัดนะเราต้องมั่นใจว่าสถานที่เนี่ยจะต้องเงียบปราศจากสิ่งรบกวนนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าเราโทรอยู่ในห้องที่มีเพื่อนๆหรือมีคนเยอะๆเนี่ยเราเองอาจจะรู้สึกอายเพื่อนจึงทำให้เราเนี่ยพูดแบบไม่มั่นใจหรือพูดได้แบบไม่มีอรรถรสนะครับน้ำเสียงที่ดีนะครับจะต้องดังฟังชัดและต้องมาจากการฝึกซ้อมวิธีง่ายๆก็คือโทรบ่อยๆครับ แต่หมั่นเช็คนะครับน้ำเสียงของตัวเองว่ามีโทนที่เหมาะสมมากแค่ไหนถ้ายังไม่แน่ใจก็ปรับให้ดีขึ้นครับแล้วก็พยายามลองเลียนแบบสไตล์นักพากย์เสียงหล่อเสียงน่ารักในหนังดูก็ได้ครับ และการพูดแต่ละคำจะต้องเต็มไปด้วยความมั่นใจนะครับก็คืออันนี้คือเราต้องฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมบ่อยๆแล้วก็จะมีความเคยชินนะครับสุดท้ายก็คือสคริปต์ ที่เราจะนัดลูกค้าเนี่ยจะต้องดีนะครับและต้องบอกลูกค้าให้ได้ชัดเจนว่าเรา อ่าชัดเจนว่าตัวเขาอะนะครับจะได้ประโยชน์อะไรจากการคุยกับเราในครั้งนี้ อันนี้คือสิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือตัวสคริปต์นี่แหละ สคริปต์นะครับหรือบทพูดนะครับคือสิ่งสำคัญที่จะทำให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น ที่สำคัญคือคุณสามารถปรับปรุงคุณภาพของสคริปต์ได้เรื่อยๆ โครงสร้างของสคริปต์ที่ดีจะต้องประกอบด้วยหนึ่งก็คือบทพูดแนะนำตัว บทพูดแนะนำตัวเนี่ยก็ต้องประกอบด้วยชื่อเรา ชื่อเล่นนะหรืออาจจะเป็นตำแหน่งหรืออาจจะเป็นบริษัทของเราก็ได้ยกตัวอย่างเช่นสวัสดีครับผมโค้ชวุฒินะครับเป็นผู้ช่วยคุณหมอนะครับวันนี้ผมโทรมาเพื่อติดตามอาการอ่าอันนี้คือแบบว่าสมมติว่าเราติดตามเรื่องของอาการของลูกค้าหรือสวัสดีครับผมโค้ชวุฒินะครับผู้นำในด้านของการสร้างรายได้วันนี้ผมมีเรื่องสำคัญจะมาพูดกับคุณในเรื่องของการหารายได้ครับผมแบบนี้ก็ได้นะครับนอกเหนือจากการแนะนำตัวแล้วสิ่งที่เราจะต้องพูดถึงก็คือบริษัทนะครับหรือหน้าที่นะครับหรืองานที่เราทำกำลังทำอยู่เนี่ย เกี่ยวข้องกับอะไรแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นลักษณะแบบไหนเอาแบบเข้าใจง่ายๆนะครับกระชับไม่ต้องยาวนะครับอย่างเช่นผมสวัสดีครับผมโค้ชวุฒินันทวุฒิอ้นโคนะครับเจ้าของศูนย์เรือบินนะครับที่แนะนำโครงสร้างในการสร้างรายได้ให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับและที่สำคัญต่อไปก็คือเราต้องพูดถึงประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับเช่นเขาจะได้อะไรจากการ อาจจะได้อะไรจากสินค้าหรือสิ่งที่เราต้องการนำเสนอ นะครับถ้าสมมุติว่าอย่างที่ผมแนะนำยกตัวอย่างเนาะก็คือสมมุติว่าเป็นการติดตามลูกค้านะแนะนำตัวแล้วบอกแล้วว่าเราคือใครมาจากหน่วยงานไหนเราก็จะบอกว่าวันนี้ที่ผมโทรมาหาคุณพี่นะครับเพราะเรื่องของการติดตามเฝ้าการเฝ้าคอยติดตามอาการที่คุณพี่ป่วยอยู่ขอเวลาสักครู่นะครับอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือจะบอกเขาไปเลยว่าเราเนี่ยต้องการมาช่วยหรือต้องการมาให้หรือต้องการมานำเสนอเรื่องอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเขานะครับต่อไปก็คือพูดถึงกรณีศึกษานะครับว่าคุณมีเคสที่น่าสนใจของลูกค้าก่อนหน้านี้นะครับหรือมีธุรกิจที่ใกล้เคียงแล้วอยากที่จะแนะนำหรือนำเสนอหรือแชร์ต่อหน้าต้องบอกแบบนี้ครับถ้าเกิดเราเป็นเคสอะเนาะอ่าสมมติว่าเราคุยกับผู้ป่วยอย่างเงี้ยครับว่าวันนี้ผมต้องการแนะนำนะครับคนที่มีปัญหาในเรื่องของเบาหวานเพื่อผลลัพธ์ในการดูแลสุขภาพที่ดีขึ้นเพราะว่าเมื่อวานผมก็ได้คุยกับผู้ป่วยเบาหวานท่านหนึ่งนะครับท่านก็ได้บอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าได้คุยกับผมนะก็วันนี้ถ้าไม่ได้คุยกับผมนะเขาจะไม่เข้าใจเรื่องเรื่องของเบาหวานเลยก็เลยอยากจะแนะนำของคุณพี่ด้วยอะไรประมาณนี้ครับพูดถึงกรณีศึกษานะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราจะทำนัดนะเราอย่าเพิ่งพูดรายละเอียดเยอะครับแต่เราต้องพูดถึงการนัดที่เสนอวันและเวลาของการนัดหมายเนี่ยแบบไม่กระชั้นชิดเกินไปไม่ใช่บอกว่าเย็นนี้ห้าโมงหรือพรุ่งนี้เช้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราอ่าและเราไม่ต้องถามลูกค้าว่าสะดวกวันไหนนะครับเพราะว่าลูกค้าเนี่ยจะเริ่มหาคำปฏิเสธแต่เราจะใช้วิธีการยังไงล่ะสมมุติว่าเราจะนัดนะครับวันอาทิตย์นี้เราก็จะบอกว่าวันอาทิตย์นี้คุณพี่สะดวกตอนเช้าหรือตอนเย็นนี้ครับ อะไรแบบนี้นะครับไม่ต้องถามว่าสะดวกหรือไม่แต่ให้เลือกอ่าเขาเรียกว่านำเสนอแล้วก็ให้ลูกค้าเลือกเวลาที่ลูกค้าสะดวกไปเลยนะครับและสุดท้ายนะครับอย่าลืมกำชับว่าจะใช้เวลาไม่นานแล้วก็ขอไลน์เพื่อส่งรายละเอียดการ confirm อย่างที่ผมบอกในตอนข้างต้นใช่ไหมครับว่าการที่ทำนัดที่ดีเนี่ยหนึ่งก็คือพบเจอสองคือโทรสามคือไลน์ฉะนั้นไลน์เราใช้เป็นช่องทางสุดท้ายโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ช่องทางไลน์ในการทำนัดเราก็จะใช้ไลน์ในการส่งรายละเอียดในการ confirm นัด นะครับ เช่นที่อยู่สถานที่เช่นเมื่อไหร่ที่เรา ทำนัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ส่งรายละเอียดที่อยู่นะครับ เวลาแล้วก็สถานที่อ่ะ ที่อยู่ <laughs> สถานที่เวลาแล้วก็เรื่องที่เราทำนัดไว้ให้กับลูกค้าผ่านทางไลน์ได้เลยนะครับ นี่คือหลักนะครับในการที่เราจะทำนัดนะครับ เพื่อเพิ่มผลลัพธ์นะครับอย่างชาญฉลาดเนาะเป็นวิธีทำให้ลูกค้าตกลงรับนัดคุณอย่างง่ายดายนะครับเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยไม่ชอบโดนขายฉะนั้นตำแหน่งคือเซลล์ สมมุติว่าตำแหน่งของเราคือเซลล์เนี่ยเราก็สามารถที่จะเรียกแทนตัวเองว่าเป็นที่ปรึกษา ซึ่งทำให้ดูน่าเชื่อถือมากขึ้นนะอย่างที่ผมบอกว่าถ้าสมมติว่าวันนี้เรานำเสนอว่าเราทำงานอะไรตำแหน่งอะไรเนี่ยเราก็อาจจะแบบว่าใช้คำที่มันดูแล้วน่าเชื่อถือมากกว่านะครับ ประมาณนี้เนาะนี่คือวิธีการทำนัดนะครับ ต่อไปนะครับหลังจากที่เราทำนัดเนี่ยครับเราก็จะเริ่มเข้าสู่เทคนิคสามต่อแล้ว นะฮะต่อที่หนึ่งก็คือตามนะฮะ ตามเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องทำหลังการเข้าพบ หลังจากการเข้าพบนะครับเราก็จะได้รับคำตอบอยู่สองอย่างนะครับหลักๆก็คือสองอย่างหนึ่งคือตอบรับ ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเรามีการตอบรับนะครับเราจะต้องมีการติดต่อกลับนะครับติดต่ออีกครั้งภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำไมถึงต้องติดต่อกลับไวขนาดนั้นครับเพราะว่าเมื่อผลลัพธ์ของการเข้าพบคือตกลงสิ่งที่ต้องทำคือการแสดงออกถึงความยินดีด้วยความตื่นเต้นและพร้อมนำเสนอแผนหรือแผนในการลงมือปฏิบัติอย่างเป็นขั้นเป็นตอนและก็เข้าใจง่ายอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าของเรานั้นเขามีเขาเรียกว่าปฏิกิริยาแล้วก็เอ่อเขาเรียกว่ามีพลังนะครับในการที่จะเดินไม่ว่าจะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจหรือว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับในการใช้ผลิตภัณฑ์แต่ถ้าเกิดว่าเราได้รับคำตอบนะครับก็เป็นปฏิเสธนะครับ เราก็จะต้องหาโอกาสทำนัดใหม่ นะฮะหากการเข้าพบนะครับคือการปฏิเสธสิ่งที่เราต้องทำคือการนำข้อมูลจากการสนทนานะครับมาวิเคราะห์นะครับเพื่อเป็นข้อมูลในครั้งต่อไปและเราต้องพยายามติดต่อนะครับพูดคุยเรื่องทั่วไปอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าเรายังเป็นเพื่อนยังเป็นพี่เป็นน้องกันเสมอถึงแม้ว่าจะไม่ได้ร่วมงานกันหรือถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นลูกค้ากันนั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นค่อยหาโอกาสทำนัดใหม่เมื่อมีโอกาสที่เหมาะสมฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะตอบรับหรือปฏิเสธเราจำเป็นที่จะต้องสร้างปฏิสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือเทคนิคของการตามเรื่องราวของการตามนะครับเราก็จะมีเรื่องราวเนี่ยให้เรานะได้ไปวิเคราะห์นะครับทั้งหมดเนี่ยมีสามเรื่องนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือพูดถึงเรื่องทั่วไปสถานการณ์นะครับหรือพูดถึงความห่วงใยความสุขความสนุกหรือการใช้ชีวิตหรือการดำรงชีวิตเนี่ยทุกครั้งที่เรามีการติดตามนะให้เราพูดเรื่องนี้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และเรื่องต่อไปเรื่องที่สองก็คือพูดถามความเห็นที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ได้คุยกันหรือเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือถามความเห็นของผู้มุ่งหวังเนี่ยอันนี้คือเราใช้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสุดท้ายครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะพูดถึงการตัดสินใจหรือการนัดหมายใหม่ฉะนั้นครับทุกท่านครับในช่วงของการติดตามเนี่ยไม่ว่าลูกค้าจะตอบรับหรือปฏิเสธเนี่ยให้เราใช้ลักษณะวิธีการตามเนื้อเรื่องประมาณนี้ก็คือ หกสิบ สามสิบ แล้วก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าพยายามใช้ สิบเปอร์เซ็นต์ หลังเนี่ยเป็นหลักนะอ่าไม่ใช่ว่าครั้งนี้ลูกค้าปฏิเสธครั้งหน้าพยายามนัดนัดนัดอย่างเดียวนะครับนะอันนี้คือเทคนิคต่อที่หนึ่งเทคนิคต่อที่สองครับก็คือเติม การเติมคือการเพิ่มรายชื่อเข้า list นะครับทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสพบเจอพูดคุยกับใครก็ตามนะครับเราจำเป็นต้องบันทึกข้อมูลถูกต้องไหมครับนั่นแหละครับคือการเติมรายชื่อเข้า list แต่การเติมข้อมูลแบบเก่านะครับก็คือส่วนใหญ่เราจะใช้ปากกาสมุด นะแล้วก็อาจจะเป็น จดใส่กระดาษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับซึ่งต้องบอกเลยครับว่าผลลัพธ์ของการทำแบบนั้นส่วนใหญ่แล้วข้อมูลต่างๆไม่ค่อยได้นำมาใช้หรอกบางทีกระดาษก็หายไปบางทีสมุดก็ไม่ได้ไปเปิดย้อนอ่านถูกไหมครับการเก็บข้อมูลแบบทั่วไปเนี่ยนะฮะคือเอ่อเขาเรียกว่าการเก็บข้อมูลแบบทั่วไปนะครับต้องบอกว่าการทำธุรกิจเครือข่ายเนี่ยคือการสร้างผลลัพธ์จากการขยายโครงข่ายทั้งผู้บริโภคสินค้าและก็นักธุรกิจข้อมูลของลูกค้าและข้อมูลของผู้สนใจในธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญมากทุกครั้งที่มีการพบหรือพูดคุยจึงจำเป็นต้องมีการเก็บข้อมูลซึ่งปกติเราก็มาใช้วิธีการจดใส่กระดาษสมุดแล้วบางทีก็ลืมหรือไม่ได้นึกถึงรายชื่อเหล่านั้นวันนี้ผมก็เลยมีวิธีการที่แนะนำ นะที่นำมาแนะนำทุกคนได้ง่ายขึ้นก็คือการใช้ ไลน์ นะครับการใช้ ไลน์ ในการจัดเก็บข้อมูลนะครับเริ่มต้นจาก ไลน์ เนี่ยสามารถสร้างการเชื่อมต่อกันได้ง่ายด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ถูกไหมครับสมมุติเราคุยกับใครคุยได้ระยะหนึ่งแล้วปุ๊บแล้วรู้สึกว่า happy แล้วหรือว่ามีความรู้สึกดีต่อกันแล้วเราก็แลกไลน์กันโดยใช้ คิว อาร์ Code หรือจะใช้ ไอ ดี ไลน์ หรือจะใช้เบอร์โทรก็ได้ให้เป็นเพื่อนกันก่อน นะพอเป็นเพื่อนกันเรียบร้อยนะครับเราสามารถตั้งชื่อผู้ติดต่อนะครับเพื่อให้เป็นการจำง่ายได้ด้วยนะตั้งชื่อเขาใหม่ก็คือเปลี่ยนชื่อเขานะครับในไลน์ของเรานะให้จำง่ายนะครับและที่สำคัญครับเราสามารถบันทึกความประทับใจหรือข้อมูลเบื้องต้นที่คุยกันไว้ที่โน้ตได้ด้วยและข้อมูลนี้จะเห็นทั้งสองฝ่าย นะฮะและที่สำคัญเราสามารถทำนัดและนำเสนอข้อมูลผ่านไลน์ได้ในอนาคตด้วยเรามาดูตัวอย่างกันนะครับนี่สแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ครับ นะฮะนี่เจอกันสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้เลยนะครับพอสแกน คิว อาร์ Code เสร็จปุ๊บเป็นเพื่อนในไลน์แล้วเรียบร้อยนะครับเราก็มาเปลี่ยนชื่อครับเราสามารถกดไปที่โปรไฟล์ของเขาแล้วก็เนี่ยครับกดด้านหลังเนี่ยตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดินสอเนี่ยแล้วก็พิมพ์ชื่อเขาใหม่ได้เลยเอาเป็นชื่อที่เราจำง่ายแล้วก็ เขาเรียกว่า สิ่งที่กำกับก็คืออาจจะเป็นเรื่องราวหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เรา จำกันได้นะครับ ลงท้ายแบบนี้และที่สำคัญครับเราสามารถเข้าไปในโน้ตนะครับส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็ไปบันทึกเรื่องราวต่างๆอย่างเช่นคนนี้นะครับน้องเสือนะพบเจอกันวันที่ยี่สิบหกทับหนึ่งปีหกห้านะครับน้องมาส่งของ ดี เอส แอล น้องกับพี่ชาญเป็นคนกัมพูชาที่เก่งมากจัดการเรื่องส่งของไปทั่วโลกพูดคุยกันเรื่องธุรกิจขายสมุนไพรและการส่งของไปกัมพูชากันไปเห็นไหมครับ เอาโพสต์รูปไปด้วยนะพอเราโพสต์แบบนี้ทั้งเราและเขาเห็นเขาเห็นแบบนี้เขาก็รู้สึก ยินดีอ่ารู้สึกดีถูกไหมครับนี่คือวิธีการเติมแบบง่ายๆอย่างที่ผมบอกว่าทุกวันนี้ใช้ ไลน์ ได้เลย นะครับต่อไปนอกจากตามเติมแล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งก็คือเรื่องต่อนะต่อรายชื่อจากผู้มุ่งหวังนะครับเทคนิคข้อที่สามนะครับการต่อรายชื่อจากผู้มุ่งหวังเนี่ยก็สามารถต่อรายชื่อได้จากหลายกลุ่มนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งก็คือรายชื่อจากผู้ป่วยที่รู้จัก อ่าวันนี้นะครับหลังจากที่ลูกค้าหรือผู้มุ่งหวังเนี่ยถูกใจในบริการของเราแล้วเราสามารถขอต่อรายชื่อจากลูกค้าได้เช่น วันนี้ลูกค้าได้รับผลลัพธ์ที่ดีต่อตัวเองใช่ไหมครับผมอยากสร้างสะพานบุญร่วมกันกับลูกค้าโดยการนำเรื่องสุขภาพที่ดีขึ้นนี้ไปบอกต่อกับลูกค้า ไปต่อบอกต่อกับคนที่ลูกค้ารักเพื่อแนะนำผมขอรายชื่อที่ลูกค้าพอจะนึกได้สักห้าคนได้ไหมครับเห็นไหมอันนี้คือสิ่งที่เราสามารถพูดกับลูกค้าของเราได้เรียกว่าเป็นการต่อรายชื่อและสิ่งที่สำคัญอย่าลืมขอข้อมูลอื่นๆเช่นเบอร์โทรอะไรแบบนี้ด้วยนะไม่ใช่เขาบอกมาแต่ชื่อนะเราก็ไม่มีข้อมูลอื่นเลยติดต่อไม่ได้ครับหรือจะเป็นกลุ่มแบบที่สองก็คือคนที่ผู้มุ่งหวังหรือลูกค้าของเราเนี่ยอยากแนะนำธุรกิจ นะครับหลังจากที่ได้แนะนำเรื่องธุรกิจแล้วลองถามผู้มุ่งหวังนะครับเรื่องธุรกิจที่ได้ฟังนั้นว่าดีหรือไม่หากเขาบอกว่าดีลองขอต่อรายชื่อดังนี้อ่ะลองขอต่อรายชื่อได้นะครับเช่น วันนี้เรื่องของธุรกิจที่พี่ได้ฟังเป็นโอกาสให้กับหลายคนได้ถูกต้องไหมครับพี่พี่ช่วยแนะนำคนที่พี่รู้จักที่คิดว่าจะได้รับผลที่ดีจากการที่เขาจะได้ฟังเรื่องธุรกิจแบบนี้ให้ผมได้คุยกับเขาสักห้าคนได้ไหมครับ ผมจะบอกเขาว่าพี่หวังดีเลยอยากมอบโอกาสให้ครับเนี่ยเห็นไหมนี่คือเราสามารถใช้บทแบบนี้ครับต่อยอดธุรกิจกับคน ที่เรากับผู้มุ่งหวังของเราได้นะครับเพื่อแนะนำธุรกิจต่อหรืออีกแบบหนึ่งนะครับก็คือ การที่เราได้ไปแนะนำนะครับผู้มุ่งหวังเรียบร้อยแล้วแล้วก็เกิดมีความสนใจเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าร่วมธุรกิจเราแล้วก็ยังมีเป้าหมายนะครับที่อยากจะช่วยให้เราเนี่ยชวนเข้าสู่ระบบหลังจากที่ผู้มุ่งหวังตกลงเข้าร่วมโปรเจกต์นะครับสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ให้กับเขาก็คือการแนะนำคนเราสามารถต่อรายชื่อโดยการให้เขาคิดถึงผู้มุ่งหวังของตัวเขาเองให้เราฟังในฐานะที่เราเป็น upline เขาเนาะเขาเข้ามาทำธุรกิจกับเราเราก็ช่วยเขาได้นะครับเพื่อเป็นการเริ่มต้นการทำงานในทันทีและอาจจะช่วยแนะนำเขา list รายชื่อเบื้องต้นเพื่อเป็นโอกาสในการสร้างผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วเห็นไหมครับอ่าก็คือแบบว่าสมมติเขาร่วมธุรกิจเขาร่วมโปรเจกต์กับเราแล้วเราก็ถามหารายชื่อสักห้ารายชื่อสิบรายชื่อที่เขานึกได้เลยว่าจะชวนมาร่วมธุรกิจกับเขาด้วยแบบนี้ก็ได้นะครับฉะนั้นการต่อรายชื่อนะครับทั้งสามลักษณะนะครับสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับนี่คือเรื่องราวนะครับสำหรับหัวข้อนะครับต่างๆนะครับรวมไปถึงเทคนิคด้วย ที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถเริ่มต้นนะครับแล้วก็ทำธุรกิจเนี่ยได้อย่างเต็มที่เราก็มั่นคงผมมีกิจกรรมนะครับให้ทุกท่านได้ลงได้เอาไปลงมือทำนะครับก็คือเรื่องของการ list รายชื่อวันนี้ใครก็ตามที่ฟังโปรแกรมนี้อยู่นะครับแล้วก็กำลังศึกษาเรียนรู้โปรแกรมนี้อยู่สิ่งที่ท่านต้องทำก็คือให้ท่านเนี่ยไป list รายชื่อเริ่มต้นจากการ list รายชื่อคนที่เรารู้จักก่อนตามหลักเนาะหัวข้อสิ่งหัวข้อที่ผมบอกนะครับก็คือรายละเอียดข้อมูลนะครับชื่อนามสกุลชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ยสองก็คือสถานที่อยู่นะครับสถานที่ทำงาน สามก็คือช่องทางการติดต่อเพื่อโทรไลน์อะไรอย่างนี้ แล้วก็สี่ก็คือเรื่องที่ได้คุยกันก่อนหน้านี้หรือว่าเรื่องที่ชอบ นะครับ สี่หัวข้อนี้ท่านก็เขียนในกระดาษหรือเขียนในสมุดก็ได้ แล้วก็ list มานะครับให้ได้มากที่สุด แล้วหลังจากนั้นนะครับท่านก็เอาไปปรึกษากับ upline เพื่อวิเคราะห์รายชื่อนั่นเอง หลังจากนั้นก็ทำนัด นะครับ แล้วก็เข้าพบนั่นเองนะครับ และที่สำคัญครับ อย่าลืมใช้หลักสามต่อนะครับ ตามเติมและก็ต่อนะครับ เพื่อเป็นการสร้างผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นด้วยนะครับ และการวัดผลที่ผมจะคอยวัดผลให้กับทุกท่านนั่นก็คือนะครับ ท่านสามารถที่จะทำนัดแล้วก็เข้าพบนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จในสปอนเซอร์นั่นเองในการสปอนเซอร์นั่นเองนะครับ ผมจะรอดูแล้วก็คอยวัดผลทุกๆท่านใน สโมสรนะครับ ทุกๆวันอาทิตย์นะครับ ที่ศูนย์โรบิน แล้วก็ ในช่องทางออนไลน์ด้วย ฉะนั้นครับ ใครที่จะเอาเรื่องนี้ไปทำไปลงมือทำนะครับ เราจะได้พบกันในทุกๆวันอาทิตย์นั่นเองนะครับ วันนี้โปรแกรมเปิดใจเปิดโปรแกรมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านไปก่อน เอาไว้พบเจอกันในโปรแกรมถัดไปนะครับ อีกหลากหลายโปรแกรมที่จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น วันนี้ผมโค้ชวุฒินันทวรนท์ลาทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ